อดูนี่สีดำหนูต้องพูดออร์ทา์ค่ะ ต้องใส่เฮ้เฮ้เฮ้เจอ้าฟีดเจต้าฟูตูฟีดคมมอน่นเนี่ยโอ้ดูนั่ไว์ยดูั่ปหวานตาอยู่นี่อยู่ต้องใส่เนี่ยนี่อยู่ต้องเทแขนงอยู่ต้องเทไม่งั้นอ่ะเขาจะปิดแล้วนะคัมมอนคัมมอนเทเทเท เทเทวันทูเทเทอรถเทเทกระโนอพ่อแม่เทเทลงนี้เทลงนี้เนี่ยปลารออยู่เลยเดี๋ยวพ่อกดให้อีกสี เทเลยเทเลยเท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 ,ท,ทสีสวยแดดอิ่เอรอยเอาอยู่ไหมใช่ลทกพอเหน่เทเอาอยู่ไหมคะหนูต้องพูดภาษาไทย